สวัสดีค่ะ สุดนะคะ นี่คือสูตร คลิปต่อต่อที่ที่ต่อแขนนะคะ คุณสุก็มา ชนละแล้วคุณสุก็ ลดโซ่ นะคะคุณสุชน ชนตรงนี้แหละ ชนชนที่เราขึ้น สามเสานะคะถ้าใครดูวีโอต่อ วีโอที่ต่อแขนลาย ใบผักแว่นอันแรกอะ คลิปแรกนะคะอันนี้คือคลิปสองคุณสุต่อแล้วก็สุก็ ถักมาลดโซ่คุณสุลดโซ่ เนี่ยนะคะ คุณสุลดโซ่เป็นเป็นโซ่หนึ่งเห็นไหมคะ โซ่เดียวแล้วก็ลง ลงสามเสา สอง สาม แต่โซ่ในลายคุณสุทำเหมือนเดิมโซ่สองเหมือนเดิมนะคะ โซ่ใน โทษเดี๋ยวนะคะ จัดระเบียบกัน โซ่ในลายเนี่ยคุณสุก็จะทำเหมือนเดิมคือ กันด้วยเสาสามเสาสามกันด้วยโซ่สอง แต่คุณสุจะมาลดตรงนี้ค่ะ รู้สึกเชือกมันตึงๆโซ่สองนะคะ เหมือนเดิม เสาสามเสา นี่คุณสุจะลดตรงนี้ค่ะ ปกติคุณสุทำโซ่สองตรงนี้คุณสุทำแค่ x เดียวคือโซ่หนึ่ง ลงตรงลงที่ว่างๆแล้วก็เป็นโซ่สามเลย โซ่สามแล้วก็ลงที่เดิม โซ่หนึ่งเห็นไหมคะโซ่หนึ่ง นั่นก็ลงเสา เสาสาม เสาสามกันด้วยโซ่สอง เสาสาม กันด้วยโซ่สอง โถ โอเค โทษ เสาสามกันด้วยโซ่ เนี่ยคุณสุจะทำโซ่เดียวนะคะปกติคุณสุทำโซ่สองหรือโซ่สามอะไรเงี้ย เอกตรงนี้ แล้วก็โซ่สามแล้วก็ลงที่เดิม ให้เป็นห่วงนะคะ แล้วโซ่หนึ่งโซ่หนึ่งเห็นไหม จะไปชินกับโซ่สองตลอดเลย อะไรพันกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ไม่พันกันเอาโทษ พันกับสายไหม เนาะ บุญดี อ่ามาต่อเรา ถักไปค่ะวนไป วนไปจนถึง จนถึงรอบที่เราขึ้นไว้ เสาสามโซ่สอง เสาสาม โซ่หนึ่ง แทนที่จะโซ่สองโซ่หนึ่งนะ ก็เราลดสองสาม โซ่หนึ่ง อย่าลืมตรงนั้นนะ จะเป็นโซ่สองตลอดเพราะเราชินโซ่สอง หนึ่งสอง หนึ่ง สองเสา สามเสา โซ่สองลายนี้ไม่มีอะไรนะคะมีแค่สองลาย คือเสาหนึ่งเว้นด้วยโซ่สอง แล้วก็เสาสามเว้นด้วยโซ่สองแค่นั้น เลขหนึ่ง ลงเป็น สองสาม คงเป็นห่วงแล้วก็หนึ่งสอง อ๋อขอโทษสองละหนึ่งนะคะ แล้วลงต่อ ลองให้มันชน ถักวนไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวงแขนมันเล็กหรือยังนะคะ ถ้าเล็กก็แปลว่าโอเคตามที่เราลดโซ่เนี่ยโอเคละ นี่คือแถวแถวที่สองหลังจากที่เราต่อต่อกันแล้ว ต่อแขนละ แค่วีโออะไรถักก็ไม่ถนัด เราต้องขยับมองมองกล้องด้วย ลองนะ เพื่อสาม ลงห่วงเดิมอีก หนึ่ง สอง สาม สองห่วง สามเสา สองห่วง สองเสา สามเสา <coughs> โทษค่ะ เอกเดียวนะคะลงนะ หนึ่งสองสาม อืม จะถึงแล้วเห็นไหมคะนี่ จะถึงละอันนี้ตาสุดท้าย จะชน สอง สามหนึ่งสอง แล้วถ้า มันไม่เล็กเราก็จะลดอีกนะคะ เราต้องดูก่อน อีกหนึ่ง ลงตรงไหนคะลงตรงนี้ ถ้าเราจบแถวเราเริ่มตรงนี้ลงตรงนี้ก่อนดึงรวบ แล้วก็กลับมาตรงช่องกลาง เริ่มลายใหม่หนึ่งสอง สามสี่ห้า เริ่มลายนี้ค่ะลายขาสี่ขา ห้า หก ลง ตอนนี้เราจะ ดูว่าพอดีไหม นะคะเล็กยัง เล็กยังเนาะ น่าจะโอเคแล้วนะ เดี๋ยวดูดีๆก่อนนะ อืมเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันพอดีเราก็ ไม่ลดโซ่แล้ว น่าจะพอดีแล้วค่ะ ดูวัดดู หก หก หกถึงเจ็ด ก็ประมาณสิบสี่ สิบสามสิบสี่พอดีละ วงแขนสิบสามสิบสี่นะพอดีละ นี่ค่ะอ่ะตัวนี้เราก็จะลดเท่านี้แล้วค่ะ ลดเท่านี้ตลอดเราถักลงไปเรื่อยๆ ถักลงไปเรื่อยๆตามที่ความยาวที่เราต้องการเนาะ ลายนี้ไม่มีอะไร อืม นี่ค่ะ อืม ตรงที่เราถักหน้าตามหลังส่ง นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ จะจะถัก หนึ่งสองสามสี่ห้าลาย เห็นไหมคะ ไปกับห้ารอบ มันก็จะเป็นหน้าตามหลังสูง แล้วเวลาเรา เชื่อมต่อต่อแขนเราก็จะมาผูกตรงนี้ ผูกตรงนี้ ผูกตรงนี้ค่ะ จบของดอกผูกตรงนี้แล้วเราก็เริ่มของดอกเนี่ย สามจีบเนี่ย เริ่มเนี่ยสามจีบเนี่ยแล้วก็ ไปให้มันได้สามดอก สามดอกแล้วก็ให้มันมา สามดอกแล้วให้มันมาชนให้มันลงพอดี ตรงนี้ห่วงเล็กๆตรงนี้นะคะ ให้มันลงกันพอดี นะ สามห่วงอีกดอกหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะคะให้มันได้สามสามดอกแล้วก็ ลงมันจะมันจะเป็นเหมือนแถวนี้นะ ถ้าเราหาสามก็ต้องสามเหมือนกันนะสามดอกเหมือนกัน นะ สามดอกเหมือนกันแล้วเราก็มาลงตรงนี้ หนึ่งสองสามสามดอกแล้วก็มาลงตรงนี้ ก็จะ พอดีกัน นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ